และพิเศษอย่างกว่านั้นนะฮะแม็กของทางของ Rapid นะฮะยังมีรุ่นที่สามารถยิงได้ สอง รูปแบบนะฮะสามารถยิงแบบเป็นตัว U ได้ แล้วก็ยิงลูกเดี่ยวได้นะครับ นี่เลยครับผมนี่ยังสามารถปรับได้ด้วยนะครับนี่ min จนถึง max นะฮะก็คือการยิงเข้าไปลึกมากน้อยแค่ไหน เราสามารถปรับจากตรงนี้ได้เลย นี่มันก็จะแตกต่างจากแม็กทั่วไปนะฮะสวัสดีครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE นะครับวันนี้อยู่กับพี่ดนัยใจดีอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้พี่ดนัยจะพามาดูสินค้าที่ HARDWAREHOUSE ของเรานำเข้ามาเองนะครับนั่นก็คือสินค้านำเข้าเกรดคุณภาพจากแบรนด์สวีเดนนะครับนั่นก็คือแบรนด์ Rapid นั่นเองครับซึ่งแบรนด์ของ Rapid นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการยึดติดระดับโลกนะฮะไม่ว่าจะเป็นสินค้าปืนกาวนะฮะการยิง rivet หรือว่าลูกแม็กต่างๆ รวมไปถึงจนเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ซึ่งมีสินค้าหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยครับ เดี๋ยววันนี้พี่ดนัยจะพามาชมกันในแต่ละรุ่นของแบรนด์ Rapid ครับ รับรองว่าน่าใช้และก็น่าสนใจอย่างแน่นอนครับ และแบรนด์ Rapid นะครับก็คือแบรนด์ที่โด่งดังมากๆนะครับ และก็เป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับ ซึ่งมีจำหน่ายอยู่ทั่วโลกนะครับ หลากหลายประเทศมากๆเลยนะครับ แต่วันนี้นะฮะมีจำหน่ายที่ประเทศไทยแล้ว และผู้นำเข้ามาก็คือ HARDWAREHOUSE ของเรานั่นเองนะครับผม และตัวแรกที่พี่ดนัยจะพามาแนะนำกันนะครับ นั่นก็คือตัวปืนยิงกาวนะฮะ ตัวนี้ปืนยิงกาว ปืนยิงกาวร้อนนะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผม diameter ของตัวกาวก็อยู่ที่ สิบสอง มิลนะฮะ ตัวนี้จะแบบเป็นชุดนะครับ มีแท่งกาวแถมให้เรียบร้อยฮะ แท่งกาว สิบสอง มิลสามารถหาซื้อได้เหมือนกันนะครับที่ HARDWAREHOUSE หรือใครสนใจที่อยากไม่เอาตัวแบบว่าเป็นชุดนะครับ ก็ขยับขึ้นมาอีกนะฮะ ตัวนี้กำลังไฟก็จะสูงขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวปืนเปล่าๆนะฮะ ส่วนแท่งกาวก็สามารถหาซื้อได้ ตัวนี้ diameter แท่งกาวก็อยู่ที่ สิบสอง มิลเหมือนกันนะครับผม ขยับมาอีกนิดนึงนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเบาลงหน่อย รุ่นนี้จะเป็นรุ่น สองร้อย วัตต์นะครับผม เป็นหน้าตาก็จะค่อนข้างที่จะน่าใช้มากๆเลยนะครับ วัสดุเกรดดีมากนะฮะ ต้องบอกว่านำเข้าจากสวีเดนมาตรฐานเขาสูงอยู่แล้วครับ และมีจำหน่ายทั่วโลกด้วยซ้ำไปนะครับ ราคาย่อมเยานะฮะ หลักร้อยเอง ตอนนี้ HARDWAREHOUSE ของเรานำมาจำหน่ายให้พี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนนะฮะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการยึดติดยึดเกาะระดับโลกนะครับ เขาก็จะมีตัวยิง rivet นี่เป็นไง ตัวยิง rivet ก็มีมาจำหน่ายนะครับ HARDWAREHOUSE ของเรานำเข้ามาเหมือนกันนะครับ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งแบบว่ายิงมือหรือว่ามีแบบเป็นกดถ่างนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยอ่ามาตรฐานสูงนะฮะพี่น้องซื้อไปเนี่ยอายุการใช้งานใช้ได้ยาวๆแน่นอนครับ ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆฮะรวมไปจนถึงแม็กนะนี่แม็กใช้ในงานอุตสาหกรรมก็สามารถมาเยี่ยมชมได้นะฮะแม็กบอกว่าพี่ดนัยบอกเลยว่าแม็กคุณภาพสูง คุณภาพสูงแล้วก็หน้าตาดี วัสดุเกรดพรีเมียมเลยแหละอ่าราคาตอนนี้นำเข้าก็จะอยู่ที่หลักพันนิดๆนะครับผมก็มีหลากหลายรุ่นนะสามารถมาเลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะครับและพิเศษอย่างกว่านั้นนะฮะแม็กของทางของ Rapid นะฮะยังมีรุ่นที่สามารถยิงได้สองรูปแบบนะฮะสามารถยิงแบบเป็นตัว U ได้แล้วก็ยิงลูกเดี่ยวได้นะครับก็พี่น้องก็มาเลือกซื้อดูแล้วกันขนาดก็สิบห้ามิลนะฮะตอนนี้อยู่ที่ หกถึงสิบสี่ มิลสำหรับตัว U นะครับและแน่นอนนะฮะแม็กของทาง Rapid พิเศษไปกว่านั้นนะนี่เลยครับผมนี่ยังสามารถปรับได้ด้วยนะครับนี่มิลจนถึงแม็กนะฮะก็คือการยิงเข้าไปลึกมากน้อยแค่ไหนเราสามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนี่มันก็จะแตกต่างจากแม็กทั่วไปนะฮะสามารถใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมได้อย่างแน่นอนนะฮะหรือว่าโรงงานยิงไม้นะครับผมก็สามารถใช้ได้นี่ แม้กระทั่งตัวเล็กนะฮะอ่าก็จะมาเลือกเอาเนี่ยก็จะมีตัวบอกอยู่แล้วนะฮะว่าตัวนี้สามารถยิงได้ตรงแบบไหนยิงได้แบบตัว U หรือว่ายิงได้แบบตัว U แล้วก็แบบ แนวตรงลูกเดี่ยวอะไรอย่างนี้นะฮะก็สามารถมาเยี่ยมชมได้รวมไปจนถึงแม็กที่เป็นโลหะนะครับตัวนี้ก็เป็นเกรดวัสดุเกรดดีมากๆนะฮะดูสิ โอ้โหน่าใช้มากตัวนี้ก็จะใช้ยิงในพวกพาเลทนะฮะนี่เห็นไหมฮะ อ๋อลูกก็จะมีแบบยิงพาเลทให้ดูเลยใครต้องการนะฮะแต่ตัวนี้จะเป็นแบบ U นะครับผม โอ้โหสุดยอดมากๆส่วนลูกแม็กไม่ต้องพูดถึงนะฮะเรามีจำหน่ายแล้วนี่ เยอะแยะมากมายหลากหลายรุ่นนะครับต้องการความยาวเท่าไหร่สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยรวมไปจนถึงแม็กแบบตีนะฮะนี่ เฟอร์นิเจอร์นะฮะโรงงานเฟอร์นิเจอร์ชอบใช้มากๆนะครับเราก็มีมาจำหน่ายแล้วนะฮะ แบรนด์ Rapid นี่ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เรานำเข้ามาจำหน่ายให้พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ได้เยี่ยมชมกันครับรวมไปจนถึงนี่ฮะปืนยิงกาวร้อนแล้วก็มีตัวเป่าลมด้วยอ่ะตัวนี้เป็นตัวเป่า ลมแบบทองแดงนะฮะตัวเป่าความร้อนแบบทองแดงนะครับอ่า ต้องบอกว่าคุณภาพก็ไม่ต้องพูดถึงนะฮะเพราะเรานำเข้าจากสวีเดนเลยอ่าส่วนแบรนด์ของ Rapid นะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้งานนะฮะที่ตรงเคาน์เตอร์หรือว่าตรงที่ shelf นะฮะเราก็จะมีบอร์ดการใช้งานแบบนี้แนะนำให้เลยครับแล้วก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เข้าไปได้เลยนะฮะไม่ต้องกลัวของปลอมนะครับถ้าซื้อที่ HARDWAREHOUSE แต่ถ้าซื้อที่อื่นแน่นอนว่าอาจจะได้ของปลอมนะครับผมแต่ของเรานี่เป็นของแท้อย่างแน่นอนนะครับเพราะเรานำเข้ามาเองนะครับนี่ให้ดูเลยนี่ชัดๆนะครับผม นำเข้าจากราชอาณาจักรสวีเดนนะครับและก็บริษัทที่นำเข้ามาก็คือบริษัท Hardware House Corporation นะครับผมอ่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่พี่ทนายอยากแนะนำให้พี่น้องมาเลือกซื้อแล้วก็มาหยิบจับเลือกชมกันก่อนนะฮะสำหรับแบรนด์ Rabbit นะครับที่เรานำเข้ามาเองก็คือผู้เชี่ยวชาญนะครับ ด้านการยึดติดระดับโลกนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ และสินค้าของแบรนด์ Rapid สินค้าคุณภาพจากแบรนด์สวีเดนนะฮะที่ HARDWAREHOUSE นำเข้ามานะครับ ตอนนี้มีจำหน่ายแล้วนะครับที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขานะครับพี่น้องสามารถเข้าไปเยี่ยมชม แล้วก็จับจองกันได้เลยนะครับที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขาครับผม หรือท่านไหนไม่สะดวกนะฮะอยากจะสั่งออนไลน์นะครับเดี๋ยวพี่ดนัยจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับสามารถกดเข้าไปแล้วก็สั่งออนไลน์ได้เลย เรามีการจัดส่งให้จนถึงหน้าบ้านของลูกค้าทุกท่านเลยครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้น่าจะได้สินค้าดีๆ ติดไม้ติดมือกันไปนะครับผมยังไงก่อนจะจากกันไปนะครับรบกวนพี่น้องช่วยกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับคลิปนี้พี่ดนัยต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ